อืม ภาคอีสานอีกแล้ว จักแม่นหยัง แต่ละมื้อแต่ละเด แต่ละมื้อแต่ละวัน ความคิดคนเฮาเนี่ยมันก็เป็นจั่งซี้แหล้วเนาะ อีสานแล้งแหน่ อีสานคุณภาพต่ำแหน่ เฮ้ย เว้าแล้วก็ปวดสมองกันเลยนะ เว้าคุยกับไอ้คนเรียนจบสูงๆเนี่ย โอ้ จบด็อกเตอร์เนี่ย ปวดหัวคักซุมื้อเนี่ย อืม วิชาการหลายโพด นะ ความรู้เต็ม ความรู้มันล้น คนอีสานกับคุณภาพต่ำคัก ต่ำ ต่ำ ต่ำคัก ต่ำแน่ เฮ้ย ปวดหัวเนาะ <laughs> คือเก่าแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ เฮ้ย สงกรานต์ผ่านไปแล้ว คือเก่าละ สงกรานต์ผ่านไปก็ฮ้อนกลับมาคือเก่า ฮ้อนอีกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นะ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เกิดเป็นคนอีสาน มีบุญมีงานก็มีหมอลำ <laughs> ฮ่าฮ่าคำคำปะปนกันไปนะ อย่าไปซีเรียสนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อย่าไปซีเรียสสำหรับคลิปนี้นะ มีประเด็นมาให้พี่น้องได้คอมเมนต์กันนะครับ ว่ามันเป็นอีหลีบอ มันเป็นอีหลีบอ คนอีสานคุณภาพต่ำ ต่ำส่ำใดล่ะครับ ต่ำปานใด ต่ำ ต่ำหลายบอนะ มาครับพี่น้องครับ จัดไปครับ นี่ครับ ฟังดีๆครับ คนอีสานเด้อ โอ้ ผมเป็นคนอีสานบ่วะ ผมเป็นคนอีสานบ่ ผมเป็นคนขอนแก่นเด้เนาะ <laughs> เขาบอกว่า ภาคอีสานนี่ ประชากรน่าจะคุณภาพต่ำจริงๆ ขนาดหมอจบมาใหม่ยังอยู่ไม่ได้เลย นี่มันบ่งบอกถึงหลายๆอย่าง แต่ระบบก็เป็นส่วนหนึ่งจริงๆแหละ สังเกตดูดีๆ ภาคอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะ แต่ภาคนี้เนี่ยเกิดปัญหาบ่อยมากๆ ทุกคน หรือมันคือเรื่องจริง มันแม่นบ่ คุณภาพต่ำอีหลีครับ ประชากรของภาคอีสานเนี่ย คุณภาพต่ำ ต่ำจังใด เป็นอย่างคือไปหาหมอได้เนี่ย ขนาดหมอจบมาใหม่ยังอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้จริงเหรอครับนู่นหมอเต็มโรงพยาบาลชุมแพเลยขอนแก่นก็เต็มเลยทำไมเขาอยู่ไม่ได้อะ เขาก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ ไปหาหมอก็มีได้เหรอโรงพยาบาลบ่แม่นว่าบ่มีเด้ พยาบาลเต็มกันซากลากอยู่นั่นแหละเออ ปัญหาอะไรครับทุกคน ผมงงมากๆเลยทำไมเขา พิมพ์มาแบบนี้ทำไมเขาอะไรเนี่ย เฮ้ยปวดสมองเนาะเดี๋ยวกับไอ อีสานถ้าย้ายไปแล้ว มันแห้งแล้งมันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำกินน้ำใช้ อ่ะทุกคน ผมอยากจะบอกว่า อีสาน มีเขื่อนไม่ใช่ว่าแต่มีเขื่อนอย่างเดียวนะมีอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับทุกคน นะ อ่างเก็บน้ำมีแต่ละจุดเยอะด้วยนะ เยอะด้วยอ่างเก็บน้ำ ติดเขาด้วยทุกคน เดี๋ยวนะ ที่ชุมแพเนี่ยทุกคนมีคลองนะครับมีคลองน้ำสายยาวนะครับเนี่ยมีน้ำเซินน้ำอะไร คลองแถวในบ้าน ภูเขียวบ้านหนองไผ่เนี่ยออกไปเนี่ยภูเวียงมีคลองนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีคลองมีคลองนะครับถ้าผมมีโอกาสได้ไป ถ่ายที่อ่างเก็บน้ำ ทุกๆที่นะครับในอำเภอชุมแพนะผมจะไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่ามันอุดมสมบูรณ์มันมีน้ำมันไม่ได้แห้งแล้ง เหมือนที่ทุกคนคิด เข้าใจบ่อ่ะมา ไม่ต้องไปประเด็นอื่น ทุกคน นี่ภาคอีสาน มีประชากรนี่ ภาคอีสานนี่ประชากรคุณภาพต่ำทุกคน ต่ำไม่ต่ำเรามาฟังความคิดเห็นของชาวโซเชียลผมบอกเลยว่ามีแต่คนอีสานพ่อแม่พี่น้องมาคอมเมนต์ผมบอกเลย ฟังตรงๆจากคนอีสานนะครับว่าเป็นจังได ภาพต่ำอีหลีบ่คุณภาพต่ำอีหลีบ่นะเออ สงสัยมีเคสอันนี้เลยเคสที่ไอ้พยาบาล ไล่คนไข้เนี่ย โอ้ยอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่มีภาคอื่นภาคอื่นก็คือกัน ภาคอื่นก็คือกันครับอะไรพยาบาลด่าไอ้ไอ้ไล่คนไข้ด่าคนไข้มันมีกันทุกที่นะปัญหาน่ะ มันบ่แม่นมีแต่หม่องเดียว อยากเว้าหยังก็เว้าเนาะซุมสู่ก็ได้เนาะ <laughs> อยากสิพิมพ์หยังก็พิมพ์มาเรามาฟังความคิดเห็นแรกนะพ่อแม่พี่น้อง คนนี้เขาบอกว่า เป็นคนอีสานครับ ระบบอื่นๆบ่ฮู้ครับ แต่บ่มีไผสอนให้ดูถูกคนครับ ขอบคุณหลายครับกับคอมเมนต์นี้ครับแม่นครับพ่อแม่พี่น้อง คนอีสาน ถึงบ่มีคนสอนครับแต่กะ บ่มีคนสอนให้ไปดูถูกผู้อื่นครับพ่อแม่พี่น้องอย่าไปดูถูกผู้อื่นเด้อ ฮู้จักบ่ ฮะอยู่ไผอยู่มันเนาะอืม ความคิดเห็นต่อมาครับทุกคนมานี่เขาบอกว่า อาหารอีสานมีแต่ของแซ่บๆเด้อพี่น้อง ส้มตำลาบอ่อมอืม อ่อมรู้จักอ่อมไหม ย่างก้อย ก้อยมดแดง นั่น ก้อยมดแดงก็มีแซ่บข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆเนี่ยคุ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 ยกินยัดเข้าปากเลยอืม ไข่ไข่มดแดงแตกอยู่ในปากแล้วก๊บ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  บ่แล้วกันมันลายแตก <laughs> ย่างแซ่บครับคนอีสานใจดีแมนคนอีสานใจดีครับ ใช้ชีวิตเรียบง่ายอากาศก็ดี อยู่กับธรรมชาติหากินตามวิถีชาวบ้าน บ่ดูถูกผู้ใด ความเห็นต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า กูโคตรภูมิใจเลยที่เกิดเป็นคนอีสานเกิดอีสาน พ่อกูขายอึ่งโลละสี่ร้อยโอ้ยเว้าถึงอึ่งอีกแล้ว อืม ต้มอึ่งเลยเนี่ยอยากกินต้มอึ่งเลยนี่เนี่ย <laughs> อยาก อยากกินต้มอึ่งอยากกินก้อยมดแดงแล้วเนี่ยเอาเอาแล้วน้ำลายแตก มดแดงโลละสามร้อย หนูนาตัวละร้อยห้าสิบหนูนากับหมาเลยมึงเอ้ยมีแต่ของแซ่บๆปูโลละสองร้อยห้าสิบหากินง่าย ปลอดตึก <laughs> ต้นไม้เขียวชอุ่ม สดชื่นมีแต่ความสุขโว้ย เมนูอีสานมาเลยที่เนี่ยครับพ่อพี่น้องโอ้ผมบ่ได้กินหลายเดือนแล้วเนี่ยต้มอึ่งเนี่ยดูดขา นึกภาพรถต้มไปเปื่อยเนี่ยดูดอู้หลุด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  เฮ้ย เว้าเราก็อยาก มา ของกินต่อไปครับคนนี้เพิ่นบอกว่า ฉันละคนหนึ่งโคตรภูมิใจที่เกิดเป็นคนอีสาน มีที่นาเป็นเกือบสองร้อยล้านอ๋อสวัสดีครับเจ้ สวัสดีครับเจ้ ข้าว ข้าวก็บ่อึดกินอืม น้ำก็บ่อึดใช้ ผลไม้ก็มีเป็นสวนๆ ปริญญาก็ได้ฮอดสองใบ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีคุณภาพต่ำตรงใดคะตอบแน่เอา ตอบแม่สุ เอา ปัดโถ ปาดโถนาเป็นเกือบสองร้อยไร่ข้าวก็บ่อึดน้ำก็บ่อึดเอาผลไม้ก็มีเป็นสวนๆ ปริญญาสองใบอีก โอ้ สวัสดีครับเจ้ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยลำลำรวยๆเด้อลำลำรวยๆคักกว่าเก่าเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้นะคุณภาพต่ำหม่องใดเอา ความคิดเห็นต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่า เอ้ยมีคนใต้ก็มาครับเราเป็นคนใต้เราวิเคราะห์ว่าคนอีสานน่ารักอบอุ่นที่สุดนะ ถูกต้องครับ คนอีสานเนี่ย น่าฮัก อบอุ่น บอกแล้วคนอีสาน ผู้ใดก็มัก อบอุ่น อุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจหูบ่สู เออ ความจริงต่อมาครับทุกคนนี่ครับ พอเขาบอกว่าบอกเลยบอกตรงนี้เลยเกิดอีกร้อยชาติผมก็ขอเกิดเป็นคนอีสานตลอดไป ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้เขาบอกว่า คงบ่ต่ำซ้ำคนมาโพสต์อีกแล้วคนแบบนี้ต่ำสุดๆทั้งชีวิตทั้งความคิด ต่ำตมต่ำตม ต่ำคักต่ำแน่ แมน คือมาโพสต์จังซี่มันบ่คือมันบ่คือ นี่อืม เกิดอยู่อีสาน ฮักอีสานบ้านเกิด ถึงเขาไปอยู่ถึงเขาเป็นคนอีสาน ไปอยู่ต่างจังหวัด คนอีสานเขาก็ยังกลับมาเยี่ยมบ้านพี่บ้านน้องอยู่อีสานถึงเขาไปอยู่กรุงเทพ เขากลับมาเยี่ยมบ้านพี่บ้านน้องอยู่อีสานเนี่ย บางคนไปอยู่ภาคเหนือ ภาคใต้ เขาก็กลับมาเยือนมาเยือน ญาติพี่น้อง ภาคอีสานเนี่ยคนเขาบ่ลืม บ้านเกิดเจ้าของ โดนโดนมาเทีย จังใดเขาก็มานะ ฮู้จักบ่เออ ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้เขาบอกว่า ภาคอีสานเป็นภาคที่ประชาชนมีความสุขที่สุดในประเทศไทยถูกต้อง เอาละ ผมสิทายให้ทุกคนได้เบิ่งความสุขของผม ที่อยู่อีสานเนี่ยครับณตอนนี้เด้ นะ อีกบ่กี่มื้อผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพแล้วครับ นะ แต่ว่าผมก็ยังกลับมาภาคอีสานคือเก่านะครับเพราะว่าบ้านผมอยู่อีสาน นะครับเออ ความเขียนต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่า เฮา กะอีสานนะแต่พ่อแม่สอนให้ทำมาหากินแบ่งปันกันบ่ดูถูกผู้ใดอืม คนนี้เขาบอกว่าทำไมเหมือนจะอยากให้แตกแยกต้องสามัคคีกันไว้นะคะคนไทยด้วยกันถูกต้องครับ สามัคคีไว้เลยครับ อย่าแบ่งแยกกันเลยอย่าแบ่งชนชั้นกันเลยนะครับ นะ อย่าทำเหมือน ประเทศจีนเลยนะครับ อย่าแบ่งชนชั้นแบบ แบบนั้นเลย สงสาร คนเห็นไหมประเทศไม่ใช่ประเทศจีนประเทศอินเดียครับ เขาแบ่งวรรณะกันขนาดนั้นครับทุกคนแล้วคนที่ล่างสุดโอ้โหอาบน้ำดำๆล้างหน้าแบบน้ำดำๆแบบนั้นไม่ดีนะครับอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับรักกันไว้ดีกว่านะครับรักกันไว้ดีกว่าเนาะ นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ภูมิใจที่เกิดเป็นคนอีสานถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอเกิดเป็นคนอีสานสาธุ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ไม่เกี่ยวกับภาคไหนเกี่ยวกับตัวบุคคลมันแมนมันเกี่ยวกับตัวบุคคล โดยเฉพาะนิสัยของแต่ละบุคคล <laughs> ถูกต้องครับ มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะ คนมาโพสเนี่ยเขาต้องการนี่อย่างไรเหรอ ใหญ่ใหญ่หูด้วยว่าเป็นคนอีสาน <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ไม่รู้นะน้องลิซ่าระดับโลกไปแล้ว ลิซ่า เป็นคนอีสาน คนบุรีรัมย์ แม่นบ่ อืม มีแต่คนอยากได้เนาะ กัมพูชาก็อยากได้ติดธงเต็มไปเบิดเลยนะเอาธงมาติดเต็มเบิดเลยนะลิซ่า ความคิดต่อมานะคนนี้ก็ว่าคนภาคอีสานเขาวาสนาดีมากนะถูกต้องอืม คนอีสานทำบุญด้วยอะไรถึงได้มีความสุขมากสวยหล่อ <coughs> ก็ความจริงอะเนาะ ทั้งสวยทั้งหล่อก็ไม่ได้ว่าอะไรก็หลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้ว เก่งเยอะ แต่ผมบ่เก่งนี่ <laughs> นิสัยดี อาอาหารก็อร่อยที่ดินแพงก็จะซื้ออยากไปอยู่วัดภาคอีสานเลย เฮ้ยบ่แม่นผมอ่านผิดบ่แม่นอยากไปอยู่วัด อยากไปอยู่ที่ภาคอีสานเลยอืมความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ดูโครงสร้างกระทรวงก่อนไหมภาคอีสานไม่เกี่ยวกับเราอาจไม่มีรถไฟฟ้า ผู้ใดว่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็มีแล้ว อนาคตข้างหน้า <laughs> แต่เราไม่มีสลัมน้ำเสียอากาศเป็นพิษแน่นอนครับถูกต้องครับ บ่มีดอกสลัม น้ำเสียก็บ่มี นะครับอากาศก็ดี บ่เป็นพิษ ฉันเป็นคนอีสานบ้านฉันน่าอยู่ เป็นไงบ้างทุกคนนะอันนี้อีสานข่อยน้ำทาเยอะแยะน้ำไหลไฟสว่าง ผลไม้ทุเรียนมังคุดเงาะ โอ้มาทั้งสวนเลยองุ่นมะพร้าวชมพู่อะโวคาโดมะม่วงยางพาราเราปลูกได้หมดไม่มีแผ่นดินนอนหลับสบายบ้านนอนไต่ห่มไม้ก็ได้ไม่ถล่มเป็นสุขแล้วค่ะโคตรภูมิใจที่เกิดเป็นคนอีสาน โทษภาคอีสานแล้วไม่โทษตัวเองอยู่ไม่ได้อีโก้สูงสังคมคนรวยมาอยู่แบบชนบทไม่ได้หมอเก่งๆน่ารักเห็นเขาอยู่ได้กันเยอะนะอย่าหาแต่เรื่องหมอมาพูดเลยถ้าคิดจะด้อยค่าคนภาคอีสานจบซะปัญหามันเป็นที่จำนวนประชากรครับภาคอีสานเป็นภาคที่มีประชากรเยอะที่สุด <sighs> นี่แหละครับทุกคน อย่าไปซีเรียสนะครับก็คนที่โพสต์เขาคงไม่มีความคิด ความคิดเขาแบบอาจจะต่ำตมเกิน อ่าเขาอาจจะมีปมด้อยนะครับทุกคนอย่าไปว่าเขาเลยนะ โอเคครับทุกคนนี่นะครับเป็นความคิดเห็นของชาวอีสานที่เขาได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนส่วนผู้ใดที่คอมเมนต์อย่างกับคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง พูดได้ปะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ คนอีสาน มีแต่คนงามๆคนหล่อๆนิสัยก็ดี เฮ้ยส่ำนี้ล่ะเนาะคนเฮา รอตรงไหนวะ